ประเทศไทยจัดเป็นประเทศผู้ผลิตอาหารทะเลรายสำคัญของโลก ทั้งประเภทอาหารสด แช่เย็น แช่แข็ง บรรจุกระป๋องและแปรรูป จากยุทธศาสตร์ชาติ มุ่งสู่เป้าหมายการพัฒนาประเทศโดยใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่มุ่งเน้นพัฒนาขีดความสามารถของนักวิจัย และเครือข่ายวิจัยด้านเกษตร อาหาร และเทคโนโลยีชีวภาพ ศูนย์ความเป็นเลิศนานาชาติด้านวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมอาหารทะเล คณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2563 เพื่อเป็นศูนย์วิจัยชั้นนำด้านวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมอาหารทะเล ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อการใช้ประโยชน์และการพัฒนาทรัพยากรทางทะเลอย่างยั่งยืน ภายใต้ภารกิจดำเนินการวิจัยเพื่อสร้างองค์ความรู้ที่ทันสมัย เพื่อการนำไปใช้ในวงวิชาการและอุตสาหกรรม ผลิตกำลังคนคุณภาพสูงในด้านวิทยาศาสตร์อาหารทะเลและนวัตกรรม เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด เสริมสร้างความร่วมมือด้านวิจัยผ่านเครือข่ายมหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยชั้นนำ ด้วยการขับเคลื่อนของทีมนักวิจัยที่มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในด้านอาหารทะเลกว่า 20 ปี ภายใต้การนำของศาสตราจารย์ดร.สุทธวัฒน์ เบญจกุล
อาหารทะเลมีความสำคัญต่อประเทศไทยมานานแล้ว เราเป็นประเทศที่ส่งออกอาหารทะเลเนี่ยเป็นอันดับต้นๆนะของโลกนะฮะโดยปี 2564 กรมประมงเนี่ยรายงานว่ามีการส่งออกอาหารทะเลนะทั้งรูปแบบสดแล้วก็แปรรูปในจำนวน 1.5 ล้านตัน ก็มีมูลค่ามา 195,000 ล้านบาทนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าจะมีปริมาณสูงพอสมควรในแง่ของสินค้าประมงนะเพราะฉะนั้นอาหารทะเลเนี่ยก็จะมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศอยู่นะครับ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยครับโดย location ของจังหวัดเองเนี่ยครับซึ่งติดกับทะเลสาบสงขลานะครับมีฟาร์มเลี้ยงกุ้งฟาร์มเลี้ยงปลาตลอดจนมีอุตสาหกรรมแปรรูปสัตว์น้ำเนี่ยจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เองนะครับเราก็จะรับทราบมาโดยตลอดว่าอุตสาหกรรมเนี่ยยังมีความต้องการในเรื่องการให้คำปรึกษาหรือองค์ความรู้เนี่ยที่แจ่มแจ้งมากขึ้นนะครับในการจะแก้ปัญหา ศูนย์ความเป็นเลิศนานาชาติด้านวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมอาหารทะเลเนี่ยครับเราเน้นนะครับในการสร้างงานวิจัยที่มีคุณภาพสูงนะครับเพื่อเป็น World Class Research Center นะครับที่ผลิตองค์ความรู้ทั้งทันสมัยนะครับแล้วก็สามารถแข่งขันได้นะครับในระดับโลกนะครับแล้วก็เราก็ตระหนักเสมอในการที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีหรือองค์ความรู้เนี่ยนะครับในการต่อยอดในเชิงพาณิชย์นะครับพร้อมกับการสร้าง manpower หรือบุคลากรที่มีคุณภาพนะครับเพื่อรับใช้สังคมไม่ว่าจะเป็นระดับชาติหรือว่านานาชาตินะครับ การเรียนการสอนเนี่ยก็ดำเนินการมาประมาณ 20 ปีแล้วที่เราทำวิจัยด้านอาหารทะเลมาโดยตลอดนะครับจะอยู่ในหลักสูตรที่เรียกว่า Food Science Technology คือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอาหารนั่นเองนะครับในเรื่องวิจัยเนี่ยตอนนี้นะครับเราก็จะมีงานวิจัยหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเรื่องคุณภาพหรือความปลอดภัยของอาหารทะเลในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากวัสดุเศษเหลืออาหารทะเลเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญในการแข่งขันได้เนี่ยคือคุณภาพและความปลอดภัย คุณภาพเนี่ยคือต้องพรีเมียมนะครับเพราะฉะนั้นทำอย่างไรก็ตามทำให้คุณภาพเนี่ยเป็นที่ยอมรับนะครับแล้วก็ อุตสาหกรรมเนี่ยได้ประโยชน์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยที่สามารถที่จะ maintain คุณภาพไว้ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของความปลอดภัยอาหารทะเลเนี่ยมีความสำคัญเพราะฉะนั้นเราก็พยายามพัฒนาในเรื่องของสารเติมแต่งต่างๆแล้วก็ใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยในการ control นะครับควบคุมอีกส่วนหนึ่งที่ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่อย่างมากเนี่ยคือเรื่องของการใช้ประโยชน์จากวัสดุเศษเหลือจากการแปรรูปอาหารทะเลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในแง่ของการใช้ประโยชน์หรือการเปลี่ยนเนี่ยครับ สิ่งวัสดุเหล่านี้เนี่ยก็จะตรงกับแผน BCG นะครับ Bio Circular Green Economy Model ซึ่งเราก็จะเน้นเรื่อง Circular เพราะว่าเราจะใช้วัสดุเศษเหลือพวกนี้ซึ่งมีมูลค่าต่ำเนี่ย convert หรือเปลี่ยนฟอร์มให้เป็นวัสดุที่มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในเรื่องของการวิชาการเนี่ยในศูนย์เราเองเนี่ยตระหนักเสมอว่าเราต้องเริ่มจากองค์ความรู้ที่แจ่มแจ้งก่อนนะครับก่อนที่จะไป transfer ท่วงเทคโนโลยีหรือความรู้นะครับให้กับโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าผู้ประกอบการก็แล้วแต่นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าปกติแล้วเวลาเรา license นะครับอุตสาหกรรมเองเนี่ยเราต้องนำหน้าที่คืออธิบายนะครับให้เขาเข้าใจด้วยในฐานะ user ในเทคโนโลยีของเรานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะมีหลายบริษัทเนี่ยนะครับที่ให้ความสนใจในผลิตภัณฑ์ที่อย่างที่บอกว่าเป็นวัสดุเศษเหลือจากการแปรรูปสัตว์น้ำนะครับอย่างเช่นไบโอแคลเซียมเนี่ยครับเพราะว่าอะไรครับเพราะหนึ่งมันก็เป็นฮาลาลเนี่ยก็คือสามารถบริโภคได้ถ้าเป็นสัตว์น้ำเพราะฉะนั้นในเรื่องของตัว by-product จากอาหารทะเลเนี่ยก็จะค่อยจะมั่นใจแล้วก็มีตลาดที่กว้างขึ้นนั่นเองนะครับ เราต้องการมุ่งเน้นที่จะสร้างงานวิจัยที่มีคุณภาพนะครับเพื่อตอบโจทย์กับอุตสาหกรรมในบ้านเรานะครับทางในเดียวกันเราก็จะมีความร่วมมือกับต่างประเทศมากมายตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนประเทศอินเดียประเทศอินโดนีเซียและสังเกตดูครับว่าประเทศพวกนี้เนี่ยประชากรจะเยอะมากนะครับแล้วก็มีชายฝั่งเนี่ยยาวนะครับซึ่งเขาก็จะเป็นผู้นำในการส่งออกอาหารทะเลเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการร่วมมือกับประเทศเหล่านี้เนี่ยครับเราก็ได้ทั้งในเรื่องการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับในเรื่องของ การทำงานร่วมกันนะครับอย่างเช่น co-publication หมายถึงว่าตีพิมพ์ร่วมกันเนี่ยครับ เราทำงานมา 20 กว่าปีแล้ว เพราะฉะนั้นก็เป็นที่รู้จักนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เรามีความภาคภูมิใจเช่นเดียวกันว่าเราเป็นหนึ่งที่ถูกเลือกนะครับ
ศูนย์ความเป็นเลิศนานาชาติด้านวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมอาหารทะเล คณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สร้างสรรค์ผลงานวิจัย สิทธิบัตร และอนุสิทธิบัตร ภายใต้โจทย์เสริมสร้างความมั่นคงทางอาหาร บนฐานความรู้ นวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ และพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ ทรัพยากรมนุษย์ และสร้างสรรค์นวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์และอาหารทะเลอย่างมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของผู้คน ยกระดับเศรษฐกิจและสภาพแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดต่อไป